บอสสุดโหดของ jellyfish aurelia sprunki มันมีรูปร่างสุดแปลกและมีพลังเยอะมาก มันได้บุกถล่มเมืองที่อยู่ชายหาดที่เจฟลีก็ติดอยู่ที่นี่เหมือนกันแล้วจะถูกมันจับกินหรือไม่ ใครคิดว่ารอดคอมเมนต์หนึ่งไม่รอดคอมเมนต์สองก่อนรับชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจกับพี่เจฟลีไปดูกันเลยทำไมมืดจังเลย เอ๊ะอ้าวไฟอยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วตอนนี้พี่เจฟลีติดอยู่ในที่ไหนครับเนี่ย นี่เดี๋ยวขอส่องดูหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วทำไมด้านหน้าของเรา โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมืดขนาดนี้ล่ะเนี่ย มีแต่ไฟอยู่ในห้องของเรานะครับ ประตูเปิดได้ไหม เปิดได้ ดูเหมือนว่าพี่เจฟลีน่าจะติดอยู่ในถ้ำแน่เลย โอ้โห พี่เจฟลีโดนจับตัวมาเหรอเนี่ย แล้วทำไมไม่มีผู้คนเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นถ้ำนะครับเนี่ย เอ๊ะ ขึ้นไปด้านบนเหรอโหอย่างสูงเลยนะครับ พี่เจฟลีจะถูกฝังเหรอเนี่ย โอ้โห อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย แล้วใครละเนี่ย เอ๊ะ นี่มันคนนี่นาแต่ว่าทำไมมันนอนนิ่งขนาดนั้น เออเออฮัลโหลครับ เป็นอะไรไหมเอ่ยฮัลโหล มันน่าจะไม่มีชีวิตแล้วนะครับทุกคน แล้วก็มีปืนด้วย นี่เดี๋ยวมียาด้วยเหรอเนี่ยฮึบฮึบโอเค พี่เจฟลีได้ปืนนะครับ ไม่รู้ว่าเคยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อาหารของฉัน เออ ฉันอยากจะกินมนุษย์มานานแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเบเล่สปันกี้นะยิงยิงเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มีเจ้าเบเล่สปันกี้ด้วย มันมาแต่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ยังไม่ได้ตั้งหลักเลยนะครับ อยู่ๆมันก็มานะครับ มาจากฝั่งไหนวะเนี่ย เอ๊ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านหน้าก็มี
น้อยเนี่ยไอ้เจ้ามนุษย์ เฮ้ย แกบังอาจมาก ทำลูกของฉัน เอ้ย ฉันจะล้างแค้นให้กับลูกของฉัน
โอ้ยปีศาจไปเล่นสปันกี้อีกแล้วเนี่ยยิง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 โอ้ยแล้วแล้วพี่เจฟลีมาโผล่ที่ไหนแล้วครับเนี่ย เอ๊ะตรงนี้มีบ้านผู้คนด้วยนะครับ ข้างในดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ ว่าแต่เออข้างในมีใครอยู่ไหมเนี่ย เอ๊ะเออหวัดดีครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ยฮัลโหล ไม่มีนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่นะครับ แต่ว่ามีปีศาจอยู่ โอ้ยคนน่ากลัว เอ้ยเดี๋ยว อะไรแล้วเนี่ย ตรงนี้มีรถ แล้วก็มีมีทหารนอนอยู่บนรถครับทุกคน เอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ก็มีปีศาจนี่นะ มันคือใครเอ่ย นี่มันคือเจ้า เองเจ้าสปัตกี้นี่นะแต่ว่ามันไม่รอดนะครับ แล้วก็มีมีคนนอนอยู่ตรงนี้จริงด้วยนะครับ มันคือทหารก็ไม่รอดเหมือนกัน โอ้โหเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย แล้วรถขับได้ไหม อ่าเราสามารถขับได้ด้วยครับทุกคนโอเคพี่เจฟเลยขอหนีออกจากเมืองนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนนี้มันมาได้ไงวะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวพี่เจฟเลยขอเอามาลงหน่อยแล้วกันนะครับมันกลายเป็นซากศพแล้วลงไปนี่โอเคไปกันต่อหนีออกจากเมืองแห่งนี้กัน เออแล้วจะต้องไปทางไหนแล้วเนี่ยโอ้โหมีทั้งหมดสามทางเลยนะครับเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีแสงกระพริบด้วยนะครับ เอ๊ะ ด้านหน้าของเราดูเหมือนว่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทุกคนตอนนี้ ไหนเอ่ย
พวกเรามันมาแล้วมันมาบุกเมืองของพวกเราอย่าให้มันรอดยิงมันได้เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวด้านหน้าตอนนี้มีการยิงกันเกิดขึ้น
มันมาแล้วพวกเรายิงมันว่าอย่าให้มันเข้ามา
โอ้ยใครวะเนี่ย นี่มันคือเจ้า jellyfish aurelia sprunki นี่นา
ฮ่านี่ฉันจะจับกินให้หมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทหารเอ้ยมาแล้วเอ้ยถอยก่อน
ฮ่าฮ่ามีหนึ่งคนอยู่ตรงนี้
เอ้ยยิงยิง
น้อยเนี่ยบังอาจมาทำเพื่อนของฉันนี่เนี่ย
โอ้ยโอ้ยเพียบเลยนะครับนี่มันคือเจ้า jellyfish aurelia sprunki โอ้โหทั้ง phase หนึ่งแล้วก็ phase สองเลย เร็วๆทหารมีใครรอดไหม
เฮ้ยน้อยเนี่ยเพื่อนไม่นะเฮ้ยไอ้เจ้ามนุษย์เออฉันจะจับกินให้หมดทั้งเมืองนี้ไปเลย
โอ้ยยังเหลืออีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้
เฮ้ยแกมานี่สิเจ้ามนุษย์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันคือเจ้ามิสซิสมูสปันกี้นี่นะนี่แน่ยิงไม่โดนยิงยิงยิง ไม่โดนครับทุกคนมันอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ
น้อยฉันจะล้างแค้นกับเพื่อนของฉัน
นี่แน่เรียบร้อยโอ้โห ตรงนี้ มีทหารแต่ว่าไม่มีใครรอดโอ้โห นอนเพียบเลยนะครับทุกคนโอเคพี่เจฟเลยขอหนีออกจากเมืองแห่งนี้ด่วนเลยแล้วกันนะครับทุกคน
ไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้บังอาจมา มาทำครอบครัวของฉัน แกไม่มีทางที่จะได้ออกจากเมืองแห่งนี้อย่างแน่นอน
ไปกันต่อครับไม่มีใครรอดสักคนเลย ไปทางไหนเอ่ยขอไปทางนี้แล้วกันนะครับ โอเค โอ้โหเพียบเลยนะครับเอ๊ะเดี๋ยว นี่มัน drone นี่นา เอ๊ะ มี drone ด้วยนะครับทุกคนโอเคพอดีเลยพี่เจฟเลยขอไป drone สำรวจหน่อยละกันว่าระดับของเราจะมีปีศาจอีกไหมเนี่ยว้าวสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ แล้วตรงนี้ล่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้มี ใครวะเนี่ย เอ๊ะ นี่มันคือเจ้า simon sprunki นี่นะแล้วก็มีพวกทหารนะครับไม่มีใครรอดเลยโอ้โหด้านหน้าของเราเจออีกแล้วครับโอเค มีซากศพของทหารนะครับแล้วก็เจ้า simon sprunki ดูท่าทางพวกมันน่าจะสู้กันแล้วก็ไม่มีใครรอดแน่เลยนะครับ อ่าจริงด้วยโอ้โหอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรเนี่ยเออเดี๋ยวเออเดี๋ยวใครมาเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันคือเจ้าเมสซี่ปู sprunki
เฮ้ยน้อยเนี่ยใครวะเนี่ยบังอาจเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างก็มีนะครับทุกคน
บังอาจมามาทำครอบครัวของฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างก็มีด้านบนก็มี พี่เจฟลีไปทางไหนเอ่ยครับทุกคนงั้นพี่เจฟลีขอขึ้นบนแล้วกันยังอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่นี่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 
เฮ้ยอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยฉันหามันไม่เจอเฮ้ยมันอยู่ไหน
เออเดี๋ยวมันไม่มีลูกตาหรอเนี่ยยิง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 เรียบร้อยโอ้ยอยู่ไหนเอ่ยหายไปแล้วครับทุกคนโอเคพี่เจฟลีขอหนีออกจากตรงนี้ด่วนเลย ปีศาจเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนไปกันต่อ หนีกัน เอ๊ะนี่ทางเดิมของเรานี่นาเฮ้ยปีศาจเยอะเหลือเกินนะครับเอ๊ะนี่มันควันฝุ่นอะไรวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีอีกแล้วนี่มันคือเอ็กเจ้า sprunki เออหนีกันต่อเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวมีใครยิงมาวะเนี่ย
มนุษย์ทั้งเมืองนี้จะต้องตายพวกแกจะต้องเป็นอาหารของพวกฉัน
โอ้เดี๋ยวเอ้ยมาอีกแล้วช่วยด้วยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะเนี่ยนี่มันคือเจ้าหัวทหารทาวเวอร์นี่นะ มาอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน
มันหนีไปไหนวะเนี่ยเอ๊ะมันหายไปไหนเฮ้ยน้อยแน่มันหนีไปได้หนึ่งคน
เฮ้ยทุกคนพี่เจฟลีเกือบไปรอด ว่าแต่จะแอบไปซุ่มโจมตีมันได้ยังไงเอ่ยล่ะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวอันนี้เข้าไปได้อยู่ใช่ไหม ฮึบฮึบโอ้ยเปิดไม่ได้ครับทุกคนโอ้โหงั้นพี่เจฟลีขอไปสู้กับมันเลยก่อน
อ่ามาอยู่ตรงนี้นี่เอง
อ๋อเนี่ยยิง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  อยู่โดนไม่ไม่โดนนี่แหละยิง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 โอ้ยเดี๋ยวสู้ไม่ไหวถอยก่อนถอยก่อนโอ้ย
อ่าแกไม่รอดแน่แกจนกลายเป็นน้ำแข็ง
เอ้ยโอ้ยทุกคนสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับมันตัวใหญ่เกินโอเค ขอสู้อีกรอบหนึ่งสามสองหนึ่งไป
อยู่ไหนเอ่ยอ่ามันเอาอีกมาแล้วเพื่อนมาอยู่ตรงนี้
หลบก่อนแล้วก็ยิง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 หลบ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 ยิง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 เรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมาทางไหนวะเนี่ย
น้อยแน่อยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อนของฉันใครบังอาจทำเพื่อนของฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีแสงยิงมาหาพี่เจฟลีอยู่นะครับทุกคนมันอยู่ไหนวะเนี่ยถอยก่อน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 อยู่ไหนเอ่ยมองหามันไม่เจอนะครับมันแอบซุ่มโจมตีพี่เจฟลีอยู่โอเคหนีออกจากตรงนี้ด่วนเลย เอ๊ะว่าแต่ไอ้พวกปีศาจที่โจมตีพี่เจฟลีมันอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงปืนอีกแล้วครับทุกคนตอนนี้ เอ๊ะด้านหน้ามีไฟกระพริบอีกแล้วครับทุกคน
ฮ่าฮ่า ยังไงพวกแกก็ไม่มีทางที่จะสามารถออกจากเมืองนี้ได้อย่างแน่นอน
โอ้ยด้านหน้าพี่เจฟลีเอาไปก่อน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 เฮ้ยด้านหน้าพี่เจฟลีมีปีศาจอีกแล้วเฮ้ย
เฮ้ยไม่ไม่นะอ๋ออย่าทำอะไรฉันเลยอ๋อ
เอ้ยนี่มันคือใครวะเนี่ยมันน่าจะเป็นเจ้า jellyfish aurelia sprunki นะครับทุกคนน่าจะเป็นเจ้าบอสแน่เลยตัวโคตรใหญ่ไปเลย
ยังเหลือมนุษย์อีกหนึ่งคนอยู่ตรงนี้นี่นะ ออกมานี่สิเจ้ามนุษย์ออกมานี่ฉันจะกินให้หมดทั้งเมืองนี้ไปเลย
นี่นะยิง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 เรียบร้อยโอ้โหแล้วก็ตรงนู้นด้วยนะครับอีกเพียบเลยเฮ้ยเดี๋ยวทหารไม่มีใครรอดนะครับนะตอนนี้
เฮ้ยน้อยเนี่ยบังอาจมากทำครอบครัวของฉันเฮ้ยฉันจะไม่ปล่อยแกไว้อย่างแน่นอน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวยังอยู่นะครับทุกคนเอ๊ะเอ๊ะตรงนี้มี drone อีกแล้วครับโอเค พี่เจฟเลยขอพี่ drone ไปเช็คหน่อยละกัน
อ่านี่ไงพวกเรามันบินมาแล้ว
โอ้ยเจ๋งด้วย นี่คือบอสของ jellyfish sprunki โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน่ากลัวมากๆเลยนะครับทำไมมันเยอะขนาดนี้โอเคด้านหน้าของเราเหลืออีกแค่สี่ตัวนะครับทุกคน
เฮ้ยมานี่สิเฮ้ยฉันจะล้างแค้นให้กับเพื่อนของฉันไม่นะเพื่อนเฮ้ยฉันจับมนุษย์กินให้หมดทั้งเมืองนี้เลย
เฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยอยู่นี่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 เนี่ยยิงยิงยิง
มามาแล้วเพื่อนมันอยู่ด้านหลังของพวกเรา
นี่นะยิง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 
น้อยเนี่ยเออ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 
เรียบร้อยโอ้โห มันมากันเป็นแก๊งเลยนะครับเจ้าบอส jellyfish aurelia sprunki โอเคครับและตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่มีใครรอดสักคนเลยโอ้โห โอเคโอเคหนีออกจากเมืองแห่งนี้กันต่อไปกันเลย เออทางออกทางไหนอีกแล้วเนี่ยเอ๊ะแถวนี้ไม่มีทางออกนะครับเต็มไปด้วยหมู่บ้านทั้งหมดเลยโอ้โหนี่เลยนะครับซากศพของมัน ตรงนี้ก็ไปไม่ได้อ่าน่าจะเป็นทางอุโมงค์ทางนี้นะครับทางออกของเรา โอเคไปกันต่อครับ เอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเออเดี๋ยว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 อะไรวะเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออตรงนี้มีอีกแล้วครับทุกคนมันคือโกโกวา sprunki เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจริงด้วยครับโกโกวา sprunki นี่นะ
มาเล่นเกมกับฉันสิ มาเล่นเกมกับฉัน
เอ้ยจริงจริงจริงโกโกวา sprunki เขาน่ากลัวไปเลย อะไรวะเนี่ยตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีเหมือนกัน
มาเล่นเกมด้วยกันสิครับ มาเล่นเกมด้วยกันสิครับ
โอ้ไม่ฉันไม่ได้กับพวกแกหรอกพวกแกก็ปีศาจเนี่ยจริง
ๆน้อยแน่เออเออเออน้อยแน่เจ้ามนุษย์คนนี้เฮ้ยแกเป็นผู้ที่เล่นเกมแพ้แกต้องโดนกิน
อ๋อเนี่ยจริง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 โอ้โหอยากคนนะครับแถมตรงนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่มันคือเจ้า Angel Sprunki phase สามนี่นะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันดักแกไว้อยู่ตรงนี้แกไม่มีทางที่จะกลับไปได้อย่างแน่นอน
โอ้โหไอตัวนี้น่ากลัวมากเลยนะครับตัวโคตรใหญ่ไปเลยนี่แหละยิงมาดิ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  เรียบร้อยโอเคครับตอนนี้ทางของเราสะดวกแล้วรีบหนีออกจากพื้นที่แห่งนี้ด่วนเลย นี่แหละชนไปเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทางนี้มีอีกแล้วครับทุกคน นี่มันจะที่เฮานี่นะ ทางนี้นะโอ้ยทางนี้ก็ sea eater เออเดี๋ยวเดี๋ยวปีศาจเพียบเลย
ฮ่าแกไม่รอดในจอมนุษย์
นี่นะจริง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 โอ้ยช่วยด้วย sea eater มันจะกินพี่เจฟเลยนี่นะจริงจริง เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก็มีแกนนี่เฮานะครับ
เฮ้ยน้อยแน่แกจะมาแย่งไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้กับฉันสินะได้เลยพวกแกคือศัตรูของฉันฉันจะจับกินให้ทั้งหมดเลย
เดี๋ยวใครมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันอีกแล้วครับขอจากการกินหอยแล้วกันนี่แหละจริงจริง เดี๋ยวนี่มันคือเจ้า jellyfish aurelia sprunki โอ้ยไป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 ตรงนี้มีบ้านเอ้ยมาแล้วอยู่ไหนเอ้ย
อ๋อแกไม่รอดในเจ้ามนุษย์
เออเดี๋ยวถอยก่อนอ๋อเอ้ยเออเดี๋ยวตอนนี้พี่เจฟลีโดนปัดเอ้ยปืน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 เอ้ย
แกไม่รอดแน่
นี่แหละยิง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 
เออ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 ไม่เพื่อนของฉัน
คือด้านหน้าของเรามีบ้านครับทุกคนพี่เจฟเลยจะต้องว่ายน้ำไปที่บ้านหลังนั้นให้เร็วที่สุดไหนเอ้ยอยู่ไหนเอ้ยมันไม่อยู่นะครับทุกคนไปกันต่อไปแล้วไปให้เร็วที่สุดครับทุกคนก่อนที่จะเมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยใต้น้ำใช่ไหมเอ้ยจริงด้วยโอ้โหเพียบเลยทุกคนตอนนี้มาอยู่ใต้น้ำ
ฮ่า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 แกจะต้องโดนพวกฉันกินฉันจะล้างแค้นให้กับครอบครัวของฉัน
โอ้ยเพียบเลย ว่ายกันครับเร็ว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 มาแล้วมันมาแล้วนี่แหละจริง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 เอ้ยเอ้ยตอนนี้พี่เจฟลีดูเหมือนว่าน่าจะโดนพิษของมันแล้วจริงจริงจริงเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยจริงเอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยไป